JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับคุณนัทอีกแล้วค่ะสำหรับในรายวิชาสุขศึกษานะคะเด็กๆสำหรับในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ตอนที่เราเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆแบบสอนสดเนี่ยก็จะเป็นในรายวิชาที่คุณครูพรเทพเป็นคนสอนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเด็กๆเรากลับมาสู่โหมดของการเรียน onsite นะคะ แล้วก็การเรียนแบบ On-hand ดังนั้นคนที่จะเป็นคนสอนนะคะในรายวิชานี้นะคะ ก็จะเป็นคุณแนทเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ของเราเนี่ยจะมีชื่อเรื่องว่าการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งเราเคยทบทวนในเนื้อหานี้กันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เรากำลังเรียนออนไลน์แบบสอนสดกันอยู่นะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาขึ้นในหัวข้อที่ 2 กันนะคะ ซึ่งหัวข้อที่2เนี่ยเราก็จะมาอธิบายนะคะ ความละเอียดนะคะเด็กๆของสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ แต่ละข้อ ซึ่งวันนี้นะคะคุณแนทก็จะมาสอนนักเรียนเนี่ยเกี่ยวกับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ก่อนนะคะ ส่วนข้อที่ 6 แล้วก็ข้อที่ 10เนี่ยเราจะไปต่อกันในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ สำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆเราได้เรียนรู้กันไปนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติใช่ไหมคะว่าการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งวิธีการปฏิบัติตนแต่ละข้อเนี่ยก็จะทำให้เรานะคะมีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะคะเด็กๆคะเด็กๆหยิบหนังสือเรียนนะคะ วิชาสุขศึกษานะคะขึ้นมาได้เลย แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ วิชาสุขศึกษาขึ้นมาได้เลยนะคะ เวลาที่เราเรียนเนี่ยเราจะต้องเรียน2เล่มนี้ควบคู่กันนะคะ โดยจะเรียนเนื้อหาก่อนในหนังสือเรียน ถึงจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มของแบบฝึกหัดได้นั่นเอง เด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ เปิดไปในหน้าที่ 103 นะคะ สำหรับในหน้าที่ 103 นะคะ เด็กๆก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีการปฏิบัติตนนะคะ เด็กๆหรือว่ากิจกรรมเนี่ยหลายอย่างเลยนะลูกนะ ตามรูปภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มนมนะคะ หรือว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจะส่งผลให้ร่างกายของเรานะคะ มีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะคะ ต่อมากิจกรรมอื่นๆล่ะคะ นอกเหนือจากการรับประทานของที่มีประโยชน์ ก็เช่นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเด็กๆ รวมไปถึงการทำความสะอาดร่างกายนะคะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยร่างกายของเรานะคะ ก็จะพบเจอกับสิ่งสกปรกมากมายที่อยู่รอบตัวใช่ไหมลูก ดังนั้นเราจึงต้องมีการอาบน้ำนะคะ แปรงฟันหรือว่าทำความสะอาดร่างกายในส่วนอื่นๆนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการออกกำลังกายด้วยนะคะ เด็กๆ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าร่างกายเราได้รับการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย ร่างกายของเรานะคะ ก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ อันนี้คุณแนททบทวนความรู้นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วให้เราเนาะ ต่อมานะคะในหน้าที่ 104 นะคะเด็กๆ ในหน้าที่ 104 เนี่ยก็จะเป็นหลักการปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง 10 ข้อนะคะ อันนี้คุณแนทก็เคยอธิบายให้เด็กฟังไปแล้วนะคะ ว่าตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 เนี่ยมีหลักการปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติอย่างไรบ้างนะคะ โดยเนื้อหาในวันนี้นะคะ เด็กๆเราก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ที่มีรายละเอียดเนี่ยลึกลงไปอีกนะลูกนะ ซึ่งคุณแนทจะอธิบายเกี่ยวกับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 1 นะคะ จนถึงข้อที่ 5 เลย เรามาดูข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนหน้าที่ 105 นั่นเองนะคะ สำหรับในหน้าที่ 105 ของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่คุณครูโชว์บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะสำหรับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 1 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการดูแลรักษาร่างกายนะคะ แล้วก็ของใช้ให้สะอาดนั่นเอง การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เขาบอกว่าการดูแลรักษาร่างกายของเรานะคะ เด็กๆให้สะอาดอยู่เสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องปฏิบัติ เช่นอะไรบ้าง เช่นข้อที่ 1 เลยนะคะ สิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกวันก็คือการอาบน้ำนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดทุกวันใช่ไหมลูก เหมือนที่คุณแอคเคยบอกนักเรียนไปข้างต้นนะคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะพบเจอนะคะ สิ่งสกปรกหรือว่าเชื้อโรคนะคะ รอบตัวเป็นประจำ ดังนั้นเราก็ต้องอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกายนั่นเอง ต่อมาข้อที่2นะคะ นอกเหนือจากการอาบน้ำแล้วนะคะ เด็กๆก็คือการสระผมนั่นเอง ซึ่งการสระผมเนี่ย เช่นนักเรียนหญิงนะคะ นักเรียนหญิงก็จะไว้ผมยาว ดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะต้องทำความสะอาดเส้นผมด้วยนะคะ โดยการสระผมเนี่ยอย่างน้อยนะคะ เราต้องสระสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ เด็กๆ บางคนบอกว่าสระสัปดาห์หนึ่งได้ไหมคะคุณครู ไม่ได้นะคะ เด็ก ต่อมาข้อที่3นะคะนอกเหนือจากการสระผมการอาบน้ำแล้วนะคะยังเป็นการตัดเล็บมือซึ่งเล็บนะคะจะมีทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าใช่ไหมลูกวิธีการทำความสะอาดที่ดีที่สุดนะคะเราต้องตัดทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าให้สั้นนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดอยู่เสมอเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะหรือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่เราใช้หยิบจับอาหารนะคะเข้าปากเพื่อที่จะรับประทานถ้าเล็บของนักเรียนยาวเนี่ยเชื้อโรคนะคะเขาก็จะไปสะสมอยู่ในเล็บเวลาที่นักเรียนหยิบอาหารนะคะเข้าไปรับประทานในปากเนี่ยเชื้อโรคนะคะก็จะเข้าปากนักเรียนไปด้วยนะลูกนะอาจจะทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอไม่แข็งแรงนะคะหรือว่าอาจจะไม่สบายได้นั่นเอง ต่อมาข้อที่4ค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะนักเรียนนั่นก็คือการสวมใส่เสื้อผ้านะคะที่สะอาดแล้วก็ไม่อับชื้นนั่นเอง การใส่เสื้อผ้าที่สะอาดและไม่อับชื้นคืออะไร นักเรียนต้องคำนึงถึงสภาพอากาศด้วยใช่ไหมคะเช่นอากาศร้อนเนี่ยนักเรียนจะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เหงื่อออกเนี่ยความอับชื้นนะคะมันก็จะสะสมในร่างกายของเรานะคะอาจจะเกิดเป็นเชื้อโรคต่างๆได้นะคะนักเรียนหรือว่าอาจจะเกิดเป็นโรคผิวหนังได้ดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้านะคะที่มีความสะอาดนะคะแล้วก็ไม่อับชื้นควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่ทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่านอกเหนือจากเสื้อผ้าแล้วนะคะเด็กๆผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวหรือว่าชุดชั้นในของเรานะคะรวมไปถึงถุงเท้าเนี่ยเราก็ต้องซักให้สะอาดด้วยนะคะการที่เราซักให้สะอาดแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยนักเรียนจะต้องเอาพวกเสื้อผ้านะคะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปตากแดดให้แห้งสนิทนะคะพอตากแดดให้แห้งแล้วเราถึงจะต้องมาพับหรือว่าจัดเก็บให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติข้อที่1นั่นเอง ต่อมานะคะเราไปดูหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติข้อที่2กันบ้างนะคะ สำหรับหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติข้อที่2เนี่ยก็คือการแปรงฟันทุกวันนะคะอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละ2ครั้ง กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจวัตรประจำวันที่นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติใช่ไหมลูกการแปรงฟันอย่างน้อย2วันนะคะเราจะแปรงช่วงเวลาไหนบ้างช่วงเวลาเช้าใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงเวลาตอนเย็นก่อนที่เราเข้านอนนั่นเองนะคะหรือว่าหลังจากที่เราเนี่ยรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าการดูแลรักษาฟันนะคะให้สะอาดและแข็งแรงเนี่ยเราก็ควรมีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะคะซึ่งวิธีการปฏิบัติของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ข้อนะคะเด็กๆข้อที่1เขาบอกว่าแปรงฟันทุกวันนะคะอย่างถูกวิธีอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะในตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนการแปรงฟันที่ถูกวิธีแปรงยังไงนะคะอันนี้เราจะมีวิธีการอธิบายนะคะในหนังสือเรียนนักเรียนสามารถไปดูได้นะคะหรือว่าในหนังสือวิชาลูกเสือเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะในหน่วยที่1เรื่องของอนามัยก็จะมีวิธีการสอนการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนข้อที่2เลยนะคะนั่นก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นอะไรบ้างเช่นพวกปลานะคะตัวเล็กพวกเนื้อสัตว์พวกไข่นะคะหรือว่าพวกนมหรือว่าถั่วต่างๆนะคะเพื่อบำรุงให้ฟันแข็งแรงเพราะว่าอะไรคะอาหารเหล่านี้นะคะจะเป็นอาหารที่มีแคลเซียมเยอะนะคะเด็กๆซึ่งแคลเซียมเนี่ยเขาก็จะบำรุงนะคะฟันให้ฟันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนั่นเองนะคะ ต่อมา หลักการปฏิบัตินะคะในการดูแลฟันเนี่ยข้อที่3ก็คือการไปพบทันตแพทย์ทันตแพทย์คือใครคะคือหมอฟันนั่นเองนะคะเราต้องไปพบหมอฟันเพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างน้อยเลยนะคะนักเรียนปีละครั้งนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยนักเรียนต้องบอกให้ผู้ปกครองนะคะพาไปพบหมอฟันแล้วเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะเช็คนะคะสุขภาพช่องปากของเราว่าเรามีฟันผุไหมนะคะมีหินปูนไหมถ้ามีหินปูนก็ต้องไปขูดออกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญเลยนะคะของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติข้อที่2นั่นเอง ต่อมาค่ะในหน้าที่107นะคะตอนนี้เรามาถึงหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่3กันแล้วนะคะเด็กๆสำหรับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่3นะคะนั่นก็คือการล้างมือให้สะอาดนะคะก่อนและหลังรับประทานอาหารหรือหลังจากการขับถ่ายนั่นเองนะคะอันนี้ก็สิ่งที่สำคัญใช่ไหมลูกเพราะว่าคุณแอนบอกว่ามือเนี่ยเป็นอวัยวะนะคะที่มีความสำคัญมากเพราะมือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะใช้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลรักษาเขาให้สะอาดด้วยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเขาบอกว่าการล้างมือให้สะอาดนะคะจะช่วยเราเนี่ยป้องกันเชื้อโรคนะคะที่อาจมาปนเปื้อนกับมือของเราได้ อันนี้ครูเทพเคยสอนนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนนะคะว่ามีวิธีการใดบ้างอันนี้เราสามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะนักเรียนเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมันมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการรักษาความสะอาดนะคะถือเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนที่นักเรียนจะไปรับประทานอาหารกลางวันนะคะหรือว่าหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยปนเปื้อนมากับมือเราได้เนาะ รวมไปถึงการขับถ่ายเหมือนกันนะคะเวลาที่นักเรียนไปเข้าห้องน้ำนะคะนักเรียนก็ควรที่จะล้างมือทำความสะอาดนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายด้วยนะคะ นักเรียนดูต่อไปเลยค่ะในหน้าที่108นะคะสำหรับในหน้าที่108นะคะก็จะเป็นวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนนั่นเองนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะคุ้นๆแล้วหรือว่าเคยเห็นแล้วเพราะว่าครูเทพเนี่ยเคยนำวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนนะคะมาสอนนักเรียนแล้วนักเรียนดูนะคะวิธีการที่1นะคะ เราจะใช้ฝ่ามือนะคะถูกันนะลูกนะดูตามภาพนะคะแล้วนักเรียนก็ลองทำไปด้วยนะคะซึ่งการล้างมือของเรา7ขั้นตอนเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณ20วินาทีนะคะเราถึงไปล้างมือออกด้วยน้ำสะอาดนะคะบางคนอาจจะล้างด้วยสบู่เหลวนะคะหรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆเนาะต่อมานะคะขั้นตอนที่2ในการล้างมือเนี่ยเขาจะใช้ฝ่ามือนะคะถูหลังมือนะคะเด็กๆหรือว่าถูซอกนิ้วนั่นเองนะคะถูแบบนี้เลยเห็นไหมคะถูแบบนี้ ต่อมาขั้นตอนที่3นะคะเราจะใช้ฝ่ามือนะคะถูฝ่ามือนะคะทำแบบนี้นะลูกนะ โดยการใช้นิ้วนะคะถูตามซอกนิ้วด้วยนะคะก็จะคล้ายๆกับขั้นตอนที่2ต่อมาขั้นตอนที่4ค่ะใช้หลังนิ้วนะคะถูฝ่ามือ ถูฝ่ามือแบบนี้นะคะเราก็จะสลับข้างนะคะอันนี้คือขั้นตอนที่4แล้วนะต่อมาขั้นตอนที่5นะคะเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะถูโดยรอบด้วยฝ่ามือแบบนี้นะคะสลับข้างกัน แบบนี้ ต่อมาขั้นตอนที่6ค่ะใช้ปลายนิ้วนะคะถูขวางฝ่ามือค่ะถูแบบนี้นะคะคล้ายๆกับการเกาแบบนี้นะคะเด็กๆก็สลับข้างกัน ต่อมาขั้นตอนในการล้างมือขั้นตอนที่7นะคะขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะเป็นการใช้ฝ่ามือนะคะแล้วก็นิ้วเนี่ยถูรอบข้อมือนะคะเวลาเด็กๆล้างมือเด็กๆอย่าลืมนะคะล้างให้มันถึงข้อมือตรงนี้ด้วยนะคะเราก็จะสลับกันทั้งสองข้างแบบนี้อันนี้ก็คือวิธีการล้างมือนะคะที่ถูกต้องตาม7ขั้นตอนนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าการล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆจะช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆแล้วก็พวกโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ได้ด้วยนะคะ ต่อมา ในหน้าที่109นะคะสำหรับในหน้าที่109จะเป็นหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะข้อที่4สำหรับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่4นะคะนั่นก็คือการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะแล้วก็สะอาดไม่มีสารอันตรายแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดแล้วก็อาหารที่มีสีฉูดฉาดนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการปฏิบัติเนี่ยก็จะมีวิธีการปฏิบัติให้นักเรียนทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ข้อที่1นะคะ วิธีการปฏิบัติข้อแรกเลยก็คือการเลือกซื้อนะคะ หรือว่ารับประทานอาหารที่สดแล้วก็สะอาด โดยเวลานักเรียนเลือกซื้อเนี่ยนักเรียนต้องเลือกซื้ออาหารที่มีความปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ไม่มีสีฉูดฉาดด้วย แล้วก็ไม่เป็นอาหารที่เขาปรุงไว้ค้างคืนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นบูดเน่า อันนี้เราจะรับประทานไม่ได้นะคะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลย ต่อมาข้อที่2นะคะ ข้อที่2เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ นั่นก็คืออาหารหลัก5หมู่นะคะ ที่พวกเราได้เรียนรู้กันไป ซึ่งมีอะไรบ้าง มีพวกคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ โปรตีน ไขมัน มีอะไรอีก เกลือแร่นะคะ แล้วก็วิตามินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออาหารหลัก5หมู่ที่พวกเราควรบริโภคนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับประโยชน์แล้วก็สารอาหารนะคะ แล้วก็อาหารที่นักเรียนรับประทานเนี่ยไม่ควรรับประทานอาหารที่กึ่งสุกนะคะ หรือว่ากึ่งดิบ หรือว่าเป็นพวกอาหารที่หมักดองนะคะ เด็กๆอันนี้หลีกเลี่ยงนะคะ ต่อมา วิธีการปฏิบัติข้อที่3นะคะ นักเรียนไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่จุบจิบ เช่นอะไรบ้าง เช่นขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ พวกลูกอม พวกช็อกโกแลตต่างๆ เพราะว่าอาหารพวกนี้นะคะเด็กๆเขาจะให้โทษนะคะมากกว่าประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ เป็นการดื่มน้ำสะอาดนะคะ วันละ 8-10 แก้วนะคะ และเราก็ไม่ควรดื่มน้ำอัดลมด้วยนั่นเอง ต่อมาวิธีการปฏิบัตินะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่5นั่นก็คือการฝึกนิสัยที่ดีนะคะ ในการรับประทานอาหาร เช่น รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ ให้เป็นเวลาคืออะไร เช่นตอนเช้านักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารเช้า ตอนกลางวันนักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารกลางวันนะคะ หรือว่าช่วงค่ำหรือช่วงเย็นเนี่ยนักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารเย็นนะคะ นอกเหนือจากการรับประทานอาหารให้เป็นเวลาแล้วนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะรับประทานอาหารให้มีความหลากหลาย ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่แบบซ้ำๆเดิมๆมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนรับประทานอาหารที่มีความหลากหลายเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับสารอาหารครบ5หมู่นะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยต้องการมากนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราในตอนนี้นะคะ นักเรียนอายุ 6-7 ขวบเนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายของเรานะคะกำลังเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆถึงสุขบัญญัติข้อที่ 4 ก่อนละกันนะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ ถึงข้อที่ 10 เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่ขอขึ้นแบบฝึกหัดเลยดีกว่า เด็กๆคะหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 45 นะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ 45 ได้เลย สำหรับในหน้าที่ 45 นะคะ เด็กๆก็จะเป็นการตอบปัญหานะคะ ตรงจุดประกายความคิดนะคะ ซึ่งตรงจุดประกายความคิดเนี่ยจะมีคุณครูผู้ชายนะคะ กับเด็กนักเรียนหญิงกำลังสนทนากันอยู่ ซึ่งคุณครูผู้ชายเนี่ยถามว่านักเรียนจะทำอย่างไรให้ตนเองมี ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเติมคำตอบนะคะ ลงไปบนเส้นบรรทัดได้เลย ซึ่งเขามีเส้นบรรทัดมาให้เราแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ เลือกเติมคำตอบลงไปได้เลย เช่นนักเรียนอาจจะยกตัวอย่างว่าการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็เช่น การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกเติมคำตอบลงไปได้เลย อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่ความคิดของนักเรียนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะตอบว่าการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเช่นกันนะคะเด็กๆ ซึ่งตัวหนังสือด้านบนนะคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นการสรุปความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใสนะคะ นอกจากจะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของเรามีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วนะคะ ก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของครอบครัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพต่อสังคมอีกด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะ การที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆครบทั้ง 5 หมู่เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับวัยนั่นเอง นักเรียนอย่าลืมนะคะ ตอบในกิจกรรมจุดประกายความคิดในหน้าที่ 45 ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆในหน้าที่ 46 นะคะ นักเรียนสามารถดูในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยนะคะ คุณแนทไม่ได้ขึ้นที่จอให้นะสำหรับในหน้าที่ 46 นะคะ เขาจะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ กับข้อความ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติให้ถูกต้องนะคะ โดยฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีรูปภาพกิจกรรมนะคะ แต่ละกิจกรรมมาให้ใช่ไหมลูก เช่นภาพแรกเนี่ยเป็นการแปรงฟันนะคะ ภาพที่2เป็นการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะ ส่วนข้อที่3เนี่ยเป็นการทำความสะอาดมือใช่ไหมคะ ล้างมือ ส่วนภาพที่4นะคะเป็นการลงบันไดนะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็ระมัดระวัง ส่วนภาพที่5นะคะเป็นการทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าเล่นกลางแจ้งกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะก็จะเป็นข้อความ ดังนั้นให้นักเรียนอ่านข้อความก่อนนะคะ แล้วก็เลือกโยงมาที่รูปภาพได้เลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณแนทจะยังไม่เฉลยนะคะ สำหรับเฉลยในหน้าที่ 45 กับ 46 เนี่ย เดี๋ยวคุณแนทจะมาเฉลยนะคะ ในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ คุณแนทจะให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 45 แล้วก็ในหน้าที่ 46 ด้วยตนเองก่อนนะคะ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดวิชาสุขศึกษาของคุณแนทด้วยนะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพแบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าการบ้านเนี่ยส่งมาที่ไลน์ของครูประจำชั้นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆหมดเวลานะคะในรายวิชาสุขศึกษานะคะกับคุณแนทแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณแนทลานักเรียนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. And